Minecraft หาตามสั่งนี่ สิบ นาที <laughs> คือเบื่อเดินแล้วไงทุกคน รอบนี้ก็เลยเอารถมาครับผม โอเคครับ ผมจะต้องหาของบนหัวนะครับ แครอทหมู่บ้าน กระต่ายแล้วก็ม้า เดี๋ยวนะ ม้าหรือยูนิคอร์นยูนิคอร์นไม่มีนะ ไปเราขับรถเลยครับ เสียบกุญแจ ไปออกตัวกันครับ ไปครับ เราจะตามหาอย่างแรกนะครับ ผมจะตามหาเอ่อหมู่บ้านแล้วกันนะ เฮ้ยนี่ไงทุกคน เราเจอแล้วครับ นี่คือม้า ติ๊กถูก ติ๊กเออผมว่าทิ้งรถไว้ตรงนี้แหละครับทุกคน มันมึนหัวไปหน่อย ผมว่ามันมึนหัวนะขับรถอะอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ มาครับไม่มีรถและไม่มีหมู่บ้านด้วยแล้วก็ไม่มีไม่มีกระต่าย อันนี้ได้ไหมกระเต่า <laughs> หมู่บ้านออกมาที เวลาจะหมดแล้วเหลือสามนาทีเนี่ย หมู่บ้านอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า อยู่ตรงอยู่ตรงนี้ไง <laughs> หมู่บ้านสวย ขอให้มีแครอทขอให้มีแครอทอุ้ย iron golem เป็นไรโอ้ตัวจะแตกอยู่แล้วทุกคนอุ้ยมันต้องมีแครอทแล้ว แครอทมีไหมแครอทให้ผมนะครับ โอ้ไม่ใช่แครอทอุ้ยนี่ไง เวลาเหลือสองนาทีสองนาทีแล้วเราจะหากระต่ายจากที่ไหน มันเหลือกระต่ายอย่างสุดท้าย